ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกร้านนี้ว่าตำนานได้ไหม แต่ที่แน่ๆ เขาตำมานานเกือบ 50 ปีแล้วครับ ส้มตำลาบน้ำตก เหล่าผู้คนที่คิดถึงอาหารอีสาน ก็จะแวะเวียนกันมาที่นี่อยู่เสมอครับ
กลิ่นไอน้ำเค็มบอกคือกลิ่นดินหอมทุ่งตะเวนตกดินมองนี่บอกคือทางบ้านบ่มีเสียงแค่กล่อมใจยามลามีแต่เสียงคลื่นที่ซัดเข้ามาตอกย้ำว่าแสนไกล
แม้จะเป็นรุ่นที่ถูกส่งต่อ แต่เมนูก็หลากหลายมากๆ ที่สายอีสานสามารถเลือกทานได้เลย เมนูที่ถูกใจผมก็คงจะเป็นลิ้นย่างที่ปรุงรสมาแบบเล็กน้อย ใด ๆ คือลิ้นเขาแบบนุ่มมากครับ ลาบที่นี่ก็ดีครับ กินกับข้าวเหนียวคือเพลินสุดๆเลย
โอ้คิดฮอดเด้ คิดฮอดบ้านคิดฮอดทุ่งนากับเสียงอีแม่เอิ้นหาจากบ้านมาไกลหอบใจมาอยู่ระยองได้แต่นั่งกอดเขามองทะเลส่งใจไปบ้านเฮา
ป้าบอกว่าร้านนี้เนี่ยอยู่ตั้งแต่โรงหนังเทศบันเทิงยังคึกคักไปด้วยผู้คน ร้านนี้ชื่อว่าสิงห์อีสาน พิกัดตลาดเทศบันเทิงอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ ไม่เหลือแล้วครับ